คือจุดที่เกิดเหตุก็เป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะตรงนี้ที่เกิดเหตุก็เป็นตัวสถานีเรียกเป็นสถานีโรงพยาบาลวชิระสถานีเนี่ยมันก็จะมีตัวอุโมงค์ที่เดินมาเชื่อมกับสถานี อุโมงค์ที่เนี่ยมีสองอุโมงค์บนกับล่างเพราะรถไฟมันสวนกันอุโมงค์ตัวบนเนี่ยท้องอุโมงค์อยู่ที่ระดับลบสิบห้าเมตรก็คือสิบห้าเมตรต่ำจากพื้นดินตัวล่างอยู่ที่ระดับลบสามสิบเมตรอุโมงค์มีความ diameter หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกจุดห้า เมตร จุดที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะว่าเป็นจุดที่อุโมงค์เข้ามาเจอกับตัวสถานีนะสถานีก็จะเป็นแบบช่องว่างใหญ่เลยเพราะว่ามันจะมีหลายชั้นที่เดินลงไป แต่ว่าตรงจุดอุโมงค์บนมันเกิดความเสียหายจุดเชื่อมต่อ พอเกิดความเสียหายปุ๊บมันเกิดมันมีเหมือนกับมีรอยแตกอ่ะก็ทำให้ดินเนี่ยไหลเข้าไปในอุโมงค์เราเห็นเลยว่าถ้าลงไปในอุโมงค์เนี่ยในสถานีจะเห็นแสงสว่างเลยปกติมันควรจะมืดใช่ไหมเห็นแสงสว่างแล้วก็ดินเนี่ยไหลเข้ามาพอดินไหลเข้ามาปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการสไลด์เกิดการยุบตัวของดินนั้นดินที่หายไปเนี่ย ก็ไหลลงไปในสถานี แล้วก็มีการท่อปลาแตกด้วยเพราะมีท่อปลาใหญ่ขนาดเมตรห้าสิบก็ทำให้น้ำเนี่ยมันเหมือนกับชะ แล้วก็ทำให้น้ำเข้าไปอยู่ในสถานีด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็คือที่มันก็สถานการณ์ก็มีความอยู่นิ่งระดับหนึ่งแต่จะมีการไหลตัวของดินบ้างเล็กเล็กน้อยในพื้นที่ด้านด้านรอบนะแล้วก็สิ่งที่ทำตอนนี้คือให้ประปาตัดน้ำก่อนก็เรียบร้อยก็คิดว่าจะตัดได้หมดก็ทำให้การการไหลตัวของดินน่าจะชะลอตัวลงได้ทำให้การไฟฟ้ามาตัดไฟทั้งหมดแล้วก็ตัดสายตัดสายด้วยเพราะเรากลัวว่าสายไฟฟ้าล้มมันจะไปดึงสายไฟที่อื่น